สวัสดีครับ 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 นี่ครับ มาฮอดแล้วครับเวทีหมอลำนะเพชรลำดวนรวมศิลป์นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องรอเบิ่งนะครับ รอ เบิ่งเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนก่อนนอนนะครับ กำลังตั้งเครื่องตั้งของนะครับ ยังบ่แล้วนะครับผม ก็เหลือเวลาอีกหลายอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งอาจารย์แหม่มนะครับตั้งกองนะครับ ซึ่งเดินทางมาจากพัทยา แหม่มเสรภูมิครับกับวิทย์ โนนคูณนะ ครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งเรื่อยๆ เลาะไปเรื่อยครับในงาน นี่ อาจารย์แฟงเสรภูมิ โอ้ โมแมน แฟงดอกจานเรคคอร์ด มือแซกครับ ปากแซกโตแซกทั้งเบิดเลยทั้งขี่ทั้งตด
แมนเบิร์ด
แมนเบิดเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งบรรยากาศสดๆนะครับมื้อนี้อยู่บ้านพงศิลป์ ครับผมพงศิลป์เนาะนะครับอำเภอ ห้วยทับทันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งข้างล่าง เบิ่งบรรยากาศสดๆ เริ่มสิมืดแล้วครับคือแสงเหลือหน่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลังเนาะไปพอ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จำชื่อเพิ่นบ่ได้ คุณแม่นะครับ เดี๋ยวพาไปหาอาจารย์
โอ้โห
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้จะพูดโซ่หนากันเดี๋ยว
ฮะ
เพราะว่า ขาบเต้าหน้าก็เลย
ไปแล้วครับ มันเข้าแล้วผมไม่ได้ไลฟ์สดบ่ได้ไลฟ์สดครับ
บอกขาบเต้าไห้เต้าหน้า
ครับสวัสดีครับ นี่คืออาจารย์ชานนท์มณีโชติครับผม ตัวจริงเสียงจริงหน้าบ่ทันได้แต่ง อีกหน่อยแต่งขึ้นก็สิจำบ่ได้นะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวไปเจอกันทาง YouTube เด้อ บรรยากาศสดๆมื้อนี้ครับตอนแลงๆนะครับ ก็ยังมาบ่ทันเบิดนะครับ
ยังมาท่านเหมือนขอตู้จะเข้ากันเด้อ
ครับผมครับ ไปเรื่อยๆครับ ลองเฮ็ดช่องเบิ่งกันนะ มันเป็นจังได นี่ครับมื้อนี้มาแบบมินินะครับบ่ได้ มาแบบมินิบ่ได้มาแบบเต็มสูตรนะครับ มินิแต่เวทีนะครับก็คือเป็น ทีมล่ำมาครบครับ เดี๋ยวไปบ้าไปเบิ่งข้างหน้าเต็มๆอีกเทื่อนึงนะครับ คือมื้อนี้มาย่อเวทีลงอยู่ประมาณ12 เมตรนะครับผม บรรยากาศสดๆในคืนนี้ เริ่มค่ำแล้วครับอีกจักหน่อยนะครับ ก็สิมีการล่องซ่าวนะครับ สั่นอาจจะไล่ตาจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าผมเรียกไม้กันสั่นมานะครับ ก็บ่ทันได้ใหญ่คือเพิ่นเนาะนะครับก็เป็นหมอลำน้องใหม่นะครับ แต่ว่าทีมลำบ่ได้น้องใหม่ครับผมก็มีอาจารย์ชานนท์มณีโชติครับนำทีม แล้วก็มีแม่โฮมครับ บรรยากาศในงานก็บ่ทันได้ หลายนะครับ คือมื้อนี้ก็มีงานหลายบ้านนะครับใกล้ๆนำมื้อนี้ก็มีนะครับก็คือ ยังบ่ทันมีพี่มีน้องมาปูสาดนะครับ ก็เวทีก็ยังทันได้แล้วนะครับ ถือว่ามาลำใกล้บ้านนะครับผม บ่ได้ไปลำไกลนะครับแต่ผมตีรถมาแต่ พัทยาครับอาจารย์แหม่มเสรภูมิครับผม พาไปเบิ่งมิก เสียงนะครับทีมเครื่องเสียงเนาะนะครับ เนี่ยครับเครื่องเสียงมาตรฐานนะครับผม มาเบิ่งมิกเพิ่นนะครับ
ยังเป็นอนาล็อกอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ เอาทันอยู่ดอก
เครื่องเสียง มาตรฐานจากทางศรีสะเกษเนาะครับหรือ
ร้อยเอ็ดครับผม
ร้อยโอมาจากร้อยเอ็ดเนาะนะครับ
มันย่ำไก่ตี้เลยนะ คือคักเลย เสียกว่าน้อยได้เนี่ยนะ เออ
แหวง แหวงก็ยศแต่งงาน
เสียกว่าน้อยแล้วเจ้า
ลำงานกฐินครับผม บ่ได้งานใหญ่นะครับ งานกฐินหมู่บ้านนะครับ สำหรับคืนนี้
จี จี one two
กำลังทดสอบเครื่องเสียงอยู่นะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เค เค
ครับ ก็เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ แล้วก็คลิปหน้าอีกสักหน่อยเนาะนะครับ แล้วก็สิปล่อยคลิปไปเรื่อยๆ เนาะ อีกจักหน้อยหนึ่งนะครับ มีการ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เค
ในระหว่างคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
เค เค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เทส เทส